สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นแอปพลิเคชันอันสุดท้ายแล้วนะคะเก็บตกเนาะเมื่อคลิปที่แล้วมันยาวไปเล็กน้อยครูก็เลยมาสอนเรื่องความยืดหยุ่นในคลิปนี้นะคะ คือจริงๆแล้วมันมีแบบ ทางด้านเศรษฐศาสตร์อย่างเงี้ยนะคะ มันมีแอปพลิเคชันเอาแบบคณิตศาสตร์มาใช้เยอะแยะเลย เรื่องความยืดหยุ่นก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ แล้วเรียนมาดู definition นะเขาพูดว่า ความตรงนี้นะคะ definition เขาบอกว่าความยืดหยุ่นของอุปสงค์ ต่อราคา เพราะฉะนั้นปกติแล้วเนี่ยนักเรียนจะมีสมการอุปสงค์มาเรียกว่า demand function นะคะแล้วเราอยากรู้ความยืดหยุ่นของ demand function เนี่ยคืออะไร เขาก็บอกว่าความยืดหยุ่นของอุปสงค์เนี่ยจะต้องต่อราคาเนี่ยเขาก็ดูการเปรียบเทียบนะคะ ของข้างบนเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงของปริมาณของสินค้าที่ผู้บริโภคต้องการซื้อหรือว่าคือ demand function การเปลี่ยนแปลงของปริมาณสินค้านะคะ หารด้วยการเปลี่ยนแปลงของราคาสินค้า เปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์ทั้งเศษทั้งส่วนจริงๆไม่ต้องไปสนใจก็ได้นะคะ ซึ่งก็คือเขาอยากรู้ว่า ราคาสินค้าเปลี่ยนไป แค่เนี้ยแล้ว ความต้องการของผู้บริโภคเปลี่ยนไปแค่ไหนนึกออกไหมคือถ้าเกิดสินค้าเพิ่มขึ้นบาทหนึ่งผู้บริโภคปริมาณความต้องการผู้บริโภคจะเปลี่ยนไปมากหรือน้อยแค่ไหน อันนั้นคือเรื่อง จะสนใจเรื่องความยืดหยุ่น นะคะ แล้วทีนี้พอเราพูดแบบนี้ปุ๊บสมมตินะว่าน้องเรียนลองดูนะคะ สมมุติเราให้ FT เป็น demand function เป็นอุปสงค์ต่อราคาสินค้า เพราะว่า demand function หมายถึงว่าเมื่อราคาสินค้าเป็น P เนี่ยปริมาณสินค้าที่ต้องการเมื่อราคาเป็น P เนี่ยเป็นจำนวนเท่าไหร่เขาเรียกว่า demand function นะคะ หรืออุปสงค์ของสินค้านะคะ แล้วทีนี้ว่าถ้าเกิดว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดตัวให้เขียนดูนะว่าราคาเป็น P เนี่ยความต้องการ อันนี้คือ demand ความต้องการเนี่ยให้เป็น FP เขาดูข้างๆกันว่าราคามันเพิ่มขึ้นไป H ราคาใหม่มันก็คือ P บวก H เนี่ยมันเพิ่มขึ้นไป H เราก็จะรู้ว่า demand ใหม่เนี่ยมันก็คือ P บวก H ใช่ไหมสิ่งที่เขาต้องการรู้ก็คือว่าเอาสองค่าเนี่ย มันต่างกันเท่าไหร่ แล้วก็หารด้วยค่าเนี่ยมันต่างกันเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าอันเนี้ยคือความแตกต่างของสองค่านี้ถูกปะ นะคะ หารด้วยความแตกต่างของสองค่านี้ซึ่งได้ h ร้อนไม่ต้องสนใจครูบอกว่าเขาทำให้มันเป็นเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ต้องยุ่งกับมันทำให้คณิตศาสตร์มันจะเหมือนเดิมแล้วก็ใส่ 100% เข้าไปทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์เฉยๆนะคะ แต่ทีนี้เหมือนกับที่ครูพูดเรื่องแท็กซี่กับตั๋วเครื่องบินนะคะ เวลาที่มันคนละสเกลกันเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้ เราจะหารกันคือเราจะเปรียบเทียบกันระหว่างเปรียบเทียบข้างบนกับเปรียบเทียบข้างล่างเนี่ยเขาก็ต้องทำให้มันฟังรู้เรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำก็คือเขาก็หารด้วย สมมติว่าเขาเอาความแตกต่างของคู่นี้ของ demand เขาก็ต้องหารด้วย FP คือราคาเก่า ไม่ใช่ราคาเก่าเลยนะ ปริมาณเก่าก่อนที่จะเพิ่ม อันนี้ก็หารด้วย price เก่าก่อนที่จะเพิ่ม มันก็ทำให้เป็นต่อหน่วยให้หมดจะได้จัดการคุยกันรู้เรื่อง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่คิดนะคะ สิ่งที่อันนี้คือความหมายของความยืดหยุ่นนะ แต่เวลาคำนวณจริงๆเนี่ยมัน simplify ได้ ก็คือมันจัดรูปได้นะคะ อันนี้กับเนี้ยคือซ้ายมือเนี่ยสามารถจัดรูปให้เป็นขวามือได้ เพราะเวลาจัดรูปให้เป็นขวามือแล้วเนี่ย เวลาที่เขาสนใจความยืดหยุ่นณราคาหนึ่งหนึ่งก็เหมือนกับเวลาที่นักเรียนเรียนเรื่องอัตราการเปลี่ยนแปลงอะนะคะ ตอนที่สมัยเรียนกราฟเรื่องอัตราการเปลี่ยนแปลงเขาก็จะเริ่มต้นขยับก่อนแล้วเสร็จแล้วเขาก็จะ take 2จุดก่อนแล้วเขาก็จะ take limit เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์ทำนองเดียวกันเลย เพราะฉะนั้นเขาก็เลยนิยามคำว่าความยืดหยุ่นณราคาใดราคาหนึ่งก็คือจับก้อนเนี้ยมา take limit เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์นั่นเอง ก็เลยกลายเป็น definition นะคะกลายเป็นนิยามว่าความยืดหยุ่นที่ณราคา P ก็หมายถึงอันนี้ ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าทางขวามือเนี่ยมันจริงๆแล้วมันคือ f prime นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยสมการความยืดหยุ่นนะคะ เราก็เลยได้ว่ามันคือตัวนี้นั่นเอง เราก็เลยออกมาให้นักเรียนใช้เป็นสูตรสุดท้าย เป็นความสัมพันธ์สุดท้ายว่า ED ย่อมาจากคำว่า elastic demand คือมันสั้นไปนะ มันคือจริงๆว่ามันคือ price elasticity of demand นะคะ คือความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อราคา มันก็คือสูตรนี้ มันก็คือเป็นความสัมพันธ์นี้คือ EDP เท่ากับเท่านี้ เพราะฉะนั้นนักเรียนแค่รู้คณิตศาสตร์แค่นี้รู้คณิตศาสตร์แค่นี้ถามอะไรมานักเรียนก็ตอบได้นะคะ แต่หัวใจที่อะไรมันมานักเรียนก็ไปเรียนในอนาคตที่นักเรียนเรียนเนี่ยที่คณะนักเรียนเดี๋ยวนักเรียนจะมีบางวิชาที่มาเกี่ยวกับนักเรียนก็นึกถึงนะว่าของแบบนี้มันมาเนี่ยมันมาจากข้างบนที่มานะคะนะแล้วทีนี้เอามาดูกันสมมติว่ายกตัวอย่างโจทย์นักเรียนรู้แค่สูตรเดียวนักเรียนก็ทำอะไรได้หมดนะคะ อย่างนี้ยกตัวอย่างเช่นก็บอกว่าเราให้ demand function เป็นตัวนี้ demand function นะคะ แล้วก็จงหาความยืดหยุ่นที่จุดแบบจุดก็คือที่จุดนะคะณราคา p เป็น 1 และ p เป็น 2ณราคา p เป็น 1 และ p เป็น 2 เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ทำที่จุดมัน EDP ได้เลยนะ เท่ากับ f no เท่ากับอะไรนะ เท่ากับ p ครูจำสูตรไม่ค่อยได้ p หารด้วย fp แล้วก็ f prime p ใช่ไหมใช่ไหมขอดูอีกทีนึง p หารด้วย fp แล้วก็ f prime p โอเคนะ เพราะฉะนั้นได้เป็นตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็แทนค่าเรารู้ว่า fp คือ demand function คือ 20ลบ 9p f prime นักเรียนก็เอามา diff อันนี้เลย diff f prime p ก็คือลบ9ใส่เข้าไปลบ9นะคะ จบนะคะเขาต้องการที่ 1 กับ 2 ก็เอา p เป็น 1 กับ p เป็น 2 ลงไปแทนนักเรียนก็จะได้ตัวเลขออกมา ed ที่ 1 นักเรียนก็ได้เป็นลบ9ส่วน11นะคะ ที่ 2 นักเรียนก็ได้เป็นลบ9นักเรียนคำนวณเป็น แต่ไอตัวเลขที่ออกมามันแปลว่าอะไร ตัวเลขที่ออกมามันแปลว่าอะไร ไอเนี่ย ความยืดหยุ่นนะ P เท่ากับ1นะเป็นตัวเลขนี้ ความยืดหยุ่นนะ P เท่ากับ2เป็นตัวเลขนี้ ถามว่าเฮ้ยแล้วมันแปลว่าอะไรล่ะ จริงๆมันมี insight idea มากกว่านี้ ถามว่าครูก็ไม่ค่อยรู้จริงเท่าไหร่หรอก แต่เนี่ยเดี๋ยวครูจะชี้ให้นักเรียนดูนักเรียนไปอ่านเพิ่มนะคะ คือสมมุติว่าเขาเขียนให้มันง่ายๆ คือไอ้ก่อนเนี้ยมันยาว อันเนี้ยมันยาว มันยาวนะเขาเรียกเดลต้าเขาเลยเรียกใหม่ว่าเรียกเดลต้านะคะ เดลต้า D กับเดลต้า P เดลต้าของ demand function กับเดลต้าของ price function เรียกตัวนี้เดลต้าของ price นะครับการเปลี่ยนแปลงของราคานี้เรียกว่า delta P แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของ demand function เนี่ย delta D นะคะจริงๆมันมีเปอร์เซ็นต์ยุ่งแต่ครูไม่ค่อยได้สนใจ เพราะว่าครูรู้ว่าเดี๋ยวมันตัดกันในคณิตศาสตร์ แต่จริงๆแล้วแต่นักเรียนก็มองเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะคะ แต่ทีเนี้ยเขาก็จะแปลให้ยกตัวอย่างเช่น ED เป็นศูนย์แปลว่าอะไรล่ะ แปลว่า ED เป็นศูนย์แปลว่าความยืดหยุ่นเป็นศูนย์ก็คือ delta D เนี่ยได้ศูนย์เลย แปลว่าปริมาณเท่าเดิมไม่ว่าเธอราคาจะเท่าไหร่จะเปลี่ยนเท่าไหร่ คนผู้ซื้อไม่สนใจผู้ซื้อซื้อเท่าเดิม มันแปลว่าอะไรปริมาณเท่าเดิมเนี่ย ผู้ซื้อซื้อเท่าเดิม อันนี้มันคือเฮ้ยมันคือแปลแบบคณิตศาสตร์ มันมีสถานการณ์จริงไหมที่ราคาเท่าเดิม ที่ราคาเท่าเดิม ไม่ใช่เอาใหม่สิ ที่ราคาจะเปลี่ยนไปเท่าไหร่ แต่จำนวนความต้องการของสินค้าเท่าเดิมเสมอคำตอบคือมี เช่นของหายากมากๆ หรือว่ายาความจำเป็นปัจจัยสี่ไม่ว่าจะถูกหรือจะแพงยังไงก็ต้องซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยของสำคัญคือตัวนี้มากกว่า นี่นี่นี่ตัวนี้เขาเรียกว่าคือความยืดหยุ่นพวกเนี้ยมันเป็นสมบัติของ demand function demand ที่เขานิยามว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ ED เนี่ยน้อยกว่า1 absolute ของมันนะจะเพิ่มจะลดก็ตาม มันน้อยกว่า 1 จะเรียกว่ายืดหยุ่นต่ำถ้ามันมากกว่า 1 จะเรียกว่ายืดหยุ่นสูงถามว่าทำไมอย่าถามครู เดี๋ยวไปเรียนเศรษฐศาสตร์ได้ความรู้อะไรมาบอกครูด้วย แต่ว่าอันเนี้ยเป็น definition ที่เขามีมาเขามีเหตุผลของเขาแหละ แต่ครูไม่รู้นะครูเป็นนักคณิตศาสตร์ แต่ว่าครูรู้แต่เวลาเขาเขียนแบบเนี้ยว่า เวลายืดหยุ่นต่ำก็คือแล้วเขามี definition นะคะ ยืดหยุ่นต่ำเขาตัดที่ 1 ตัดที่ 1 หมายถึงอะไร มันหมายถึงดูเปรียบเทียบระหว่างข้างบนกับข้างล่าง delta D กับ delta P ถ้าเกิดว่า delta D น้อยกว่า delta P เนี่ยจะได้ว่าความยืดหยุ่นน้อยกว่า 1เขาเรียกว่าความยืดหยุ่นต่ำถ้าเกิดว่า delta D มากกว่า delta P ก็เรียกว่าความยืดหยุ่นสูงเขาเปรียบเทียบแบบว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงข้างบนข้างล่างอะไรเยอะกว่ากันนะคะ มันก็เลยเป็น make sense เหมือนกันนะไม่ได้เกิดนี้ขึ้นมา แต่คุณไม่รู้ว่าเอาแค่มากกว่าแต่ไม่ต้องเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามี definition แบบนี้เนี่ย เราก็ตอบคำถามอะไรได้หลายอย่างในทางเศรษฐศาสตร์นะคะ อย่างนี้ข้อ 42 นะคะพอบอกว่าเรามี demand function มาเรามี demand function ปุ๊บ แล้วเขาก็บอกว่า ถ้า จงหาความยืดหยุ่นแบบจุดก็คือ ED P นะคะ P ที่ P เป็น 120 อ่ะมาแบบนี้ก็โอ้ยเราสบายอยู่แล้วนะคะ อย่างเงี้ยก็เรารู้สูตร เรารู้ว่ามันคิดยังไง เราก็แทนค่าไปทุกอย่างง่ายดาย เนาะนะคะ ทุกอย่างง่าย เพราะนั้นก็ใส่เข้าไปP ก็ P FP คืออะไรก็ P หารด้วย เปลี่ยนหารเป็นคูณสับเศษเป็นส่วนนะ กับเศษเป็นส่วนนะ อย่างนี้นะ อย่างนี้นะ เป็นหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน หารด้วย FP อันนี้ แล้วก็ F prime P เอา อันนี้เริ่มคิดละ อันนี้ก็ใช้ต้องสูตรผลหารนะคะ อนุพันธ์ผลหาร แล้วเราได้ p ลบ70กำลังสองแล้วก็หน้า ก็คือข้างหลังก่อน อุ้ย p ลบ70ก่อน นะคะ แล้วก็ diff ข้างบนได้ 1 ลบ p แล้วก็ diff ข้างล่างได้ 1 เหมือนกันนะคะ นักเรียนก็คิดเลขคิดไปคิดมาคิดมาคิดไปนะคะ นักเรียนก็ได้เป็นลบ70 หารกับ p ลบ70 เนี่ยคือตัวนี้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้ว่า ED ที่ 120 โจทย์ต้องการหานะคะ โจทย์ก็ถามว่าเมื่อ 120อะไรครูแทนค่า p เป็น 120 เข้าไป นักเรียนก็จะได้ตัวเลขออกมา ได้120ลบ70 คิดเลขนิดหน่อยได้ 1.4 ลบ 1.4 อ่ะข้อ2ก็ถามว่าอ่ะแล้วมันลบ 1.4 แปลว่าอะไรล่ะ บอกความหมายมาสิ มา คือเวลามันติดลบเนี่ย มันแปลว่าอะไร มันแปลว่าข้างบนข้างล่างไม่ไปตามกัน หมายถึงเวลาที่เราหาตัวเนี้ยนะคะ เวลาที่เราหาตัวเนี้ยเขาไม่มี absolute นะเขาเอา f p บวก h ลบ fp นะ ถ้าเกิดว่า demand มันลดลงมันก็จะได้ค่ามันจะติดลบ ถ้าค่ามันจะติดลบนะ ถ้า demand function มันเพิ่มขึ้น ค่ามันก็จะบวก นะคะ มันขึ้นอยู่กับว่ามันเพิ่มหรือมันลดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะติดลบได้ ตอนนี้ความยืดหยุ่นติดลบเนี่ยก็หมายถึงว่า มันก็สเกลแล้วอะเวลาตัวเลขนี้มันออกมานะคะ ข้อ 2 นะ เวลาที่แปลเนี่ยก็คือเวลามันสเกลอันนี้มันก็เหมือนกับส่วนหนึ่ง นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือข้างล่างราคามันเปลี่ยนไป 1% เขาบอกว่าณ ราคา 20 บาทแล้ว120 บาท ณ ราคา 120 บาท เวลาที่ราคามันเปลี่ยนแปลงไป 1% ราคา เปลี่ยนแปลง 1% ทำให้ ความต้องการนะ สินค้าเปลี่ยนแปลง สินค้าเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ 1.4% คำว่าเปลี่ยนแปลงมันแปลว่าเปลี่ยนแปลงไปทางไหนล่ะ คือถ้าเกิดข้างบนเนี่ยเพิ่ม เพราะเวลานี้มันเพิ่มนะ ข้างล่างเนี่ยมันจะลด รู้ออกป่ะถ้าข้างบนลดข้างล่างก็จะเพิ่มมันคนละทางกันมันสวนทางกันเพราะว่าเครื่องหมายลบ นึกออกป่ะนั่นคือความหมายนั่นคือความหมายถ้ามันแปลกับ elastic ติดลบป๊าดขึ้นมาเนี่ยมันแปลว่าอย่างนี้แหละ นะคะ อันนี้เพราะฉะนั้น P เป็น120ได้เลขนี้แล้วถามว่าเลขนี้แล้วว่านี่มันเป็นความยืดหยุ่นสูงหรือความยืดหยุ่นต่ำคำตอบคือความยืดหยุ่นสูงเพราะว่า absolute ED ของ120เนี่ยของ120เนี่ยมากกว่า1ก็คือความยืดหยุ่นสูงอยู่ นะคะแต่เขาไม่ได้ถามอันนี้แทนนะคะโจทย์เขาถามข้อนี้ข้อ3ถามว่าจงหา ราคาที่ทำให้เป็น demand ที่มีความยืดหยุ่นสูงคำตอบคือราคา120ใช่อันนึงก็แต่สิ่งที่เขาต้องการเขาบอกมาให้หมดเขาถามคุณว่าจงหาระดับราคาว่าบอกมาให้หมดว่ามันราคาเท่าไหร่บ้าง นะคะบอกมาให้หมดมาครู ให้ดูนะคะเพราะฉะนั้นข้อ3เราจะบอกมาให้หมดเราก็รู้อยู่แล้วว่า ความยืดหยุ่นสูงเนี่ยมันคือตัวนี้ได้มากกว่า1ถูกปะแล้วตัวนี้เราคิดได้ลบ70หารด้วย p ลบ70นะเพราะครูจำไม่ผิด มันเท่านี้นักเรียนก็ไปหา p มาหา p ที่สอดคล้องกับสมการทำยังไงอะนักเรียนก็แบบใช้ความรู้ม.ปลาย นะคะนี่ครูคูณเข้าไปได้มันคูณได้บวกเพราะฉะนั้นอาจสมการไม่เปลี่ยนแปลงแล้วไงต่อครูก็ถอด absolute ไอตัวเนี้ยมัน70อยู่แล้วนะ ไอตัวเนี้ยมันเท่ากับ70อยู่แล้วไม่ต้องไปยุ่งกับประกอบมันง่ายๆนะคะแต่ตอนนี้ครูมี u น้อยกว่า a นักเรียนรู้ใช่ไหม u มันจะอยู่ระหว่าง a กับลบ a อันนี้นักเรียนรู้ไหมความรู้ม.ปลาย ใช่ปะนี่ความรู้ม.ปลาย ใช่ไหมคืออันนี้กับอันนี้อันเดียวกันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยครูมอง u ของครูก็คือตัวนี้นี่คือ u absolute u น้อยกว่า a คือ70เพราะฉะนั้นครูก็จะรู้ว่าไอ้ตัวเนี้ย สีนี้ดีกว่า ครูก็จะรู้ว่าตัวเนี้ย p ลบ70เนี่ยมันอยู่ระหว่างอะไรคะลบ70กับ70นึกออกไหมเพราะฉะนั้น p ของครู70บวกตลอดครูได้เป็น0กับ140นะเพราะฉะนั้นก็คือราคาที่น้อยกว่า140ใช้ได้หมดเลย นะคะเพราะฉะนั้นราคาไม่เกิน140ทำให้ความยืดหยุ่น สูงหมด ใครความยืดหยุ่นนะอุปสงค์ถูกปะ ความยืดหยุ่นอุปสงค์มีความยืดหยุ่น ทำให้อุปสงค์ นะคะ มีความยืดหยุ่นสูงนะคะ อุปสงค์นะ อุปสงค์มีความยืดหยุ่นสูงนะคะมีความยืดหยุ่นสูงนั่นเอง ทำไมครูต้องไม่เขียนว่ามันมากกว่าศูนย์ก็ไม่ต้องคิดมากอะ่ะเพราะว่าราคามันต้องมากกว่าศูนย์อยู่แล้วไม่ต้องไปสนใจนะคะนี่คือเราตอบคำถามได้นะคะยืดหยุ่นต่ำยืดหยุ่นสูงนะคะถ้าเกิดอ่านโจทย์ก็ถามอีกข้อหนึ่งแล้วเมื่อไหร่ที่ยืดหยุ่นต่ำก็ทำแบบข้อข้างบนแต่อะไรคะแต่อันนี้มันต้องน้อยกว่า1ใช่ไหมถ้านักเรียนไปทำแบบเดิมจึงมันจะตอบว่ามากกว่า140มันจะตอบมากกว่า170นั่นเอง นะคะแล้วทีนี้เนี่ย หลังจากนี้นักเรียนดูนี่ว่า ตรงเนี้ยก็คือครูอยากให้นักเรียนลองกลับไปอ่านนะตรงนี้นะกลับไปอ่านจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีความสำคัญอะไรเกี่ยวกับแคลคูลัสเท่าไหร่นะคะคือนักเรียนก็รู้ concept แล้วนักเรียนก็เอาแบบครูอยากที่จะให้นักเรียนเอาความรู้แคลคูลัสไปอ่านวิชาอื่นๆไปช่วยคิดวิชาอื่นๆได้เป็นแอปพลิเคชันของเรานะคะแล้วทีนี้เนี่ย เรื่องรายละเอียดของความยืดหยุ่นโน่นนี่นั่นเนี่ยนักเรียนก็ลองอ่านเอาเองนะคะจะได้มีความรู้แล้วก็มีพื้นฐานเวลาที่จะไปเรียนอย่างอื่นยกตัวอย่างเช่นตรงนี้เขาเขียนว่า สินค้าไหนๆไหนนะที่มันมีความยืดหยุ่นของอุปสงค์สูงความยืดหยุ่นของสมการ demand function เนี่ยสูงสินค้าไหนบ้างนะคะสินค้าพวกนั้นเนี่ยเขาก็เฉลยว่ายกตัวอย่างเช่นสินค้า ฟุ่มเฟือย แปลว่าอะไรความยืดหยุ่นสูงหมายถึงว่า ราคาต่างราคาติดเปลี่ยนไปจี๊ดเดียวเนี่ยคนก็เลิกซื้อแล้ว นะคะราคาเปลี่ยนไปนิดนึงเนี่ยคนก็เลิกซื้อแล้วเนี่ยความยืดหยุ่นสูงเลยเคยซื้อมากก็เลิกซื้ออะไรอย่างเงี้ยคือสินค้าฟุ่มเฟือยไม่จำเป็นเนี่ย ความแตกต่างของปริมาณของ demand เนี่ยเปลี่ยนไปได้นะคะหรือสินค้าที่มีอย่างอื่นมาทดแทนราคาไหนจะมีสองอย่างเทียบกันอีกอันแพงขึ้นนิดนึงฉันเปลี่ยนไปซื้ออีกอันนึงก็ได้ไม่จำเป็นต้องแบบว่า brand loyalty ไม่จำเป็น นะคะหรือว่าสินค้ามีการคงทนถาวรอย่างมากซื้อไปทีนึงใช้ไป20ปีอย่างเงี้ยมันก็ไม่ว่าราคาจะเปลี่ยนยังไงเนี่ยปริมาณก็ไม่ค่อยเปลี่ยน นั่นคือมีความยืดหยุ่นสูงถ้าเกิดมีความยืดหยุ่นต่ำแปลว่าอะไรแปลว่า ความยืดหยุ่นต่ำแปลว่า delta D เนี่ยน้อยความยืดหยุ่นต่ำแปลว่า delta D น้อย เมื่อว่า delta P จะมากหรือน้อยเนี่ยไอ้นี่มันก็น้อยนะคะจะเป็นความยืดหยุ่นต่ำเมื่อเทียบกับ delta P นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย แปลว่า จำนวนปริมาณสินค้าขายได้พอๆกันนะคะมันสถานการณ์มันเกิด กับสินค้าจำเป็น ต่อการคงชีพหรือไม่ก็สินค้าถูกจัดอะถูกจัดไม่ว่าราคามันจะแพงขึ้นมัน double ก็ยังถูกอยู่นึกออกปะราคาแบบ บาทเดียวได้มากิโลนึงเปลี่ยนเป็น3 บาทกิโลนึงก็ยังถูกอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สินค้าถูกหรือไม่ก็คือเป็นสินค้าที่หาสินค้าอื่นมาทดแทนกันได้ยากนะคะ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนักเรียนลองอ่านนะคะ เอาแบบเป็นความรู้นะแล้วนักเรียนก็แบบลองใช้คณิตศาสตร์เพื่อคิดว่ามันถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยนั้นประโยชน์ของความยืดหยุ่นเนี่ยทำไมเราต้องพูดถึง เพราะมันช่วยวิเคราะห์ในการเก็บภาษีวิเคราะห์ในการประกันสินค้าราคาขั้นต่ำการแรงงานนู่นนั่นเยอะแยะไปหมดเลยจริงๆแล้วถ้านักเรียนเนี่ยเรียนในอนาคตแล้วนักเรียนแบบ ต้องการ insight ไอเดียลึกๆนักเรียนก็กลับมามอง calculus เป็นเบื้องหลังแล้วจะสามารถที่จะแบบทำอย่างอื่นได้ดีขึ้นก็อยากฝากไว้ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแอปพลิเคชันก็จบตรงนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ย มันจะเป็นเรื่องลิมิตนะคะกฎของโรบิทัลนะคะก็นี้เป็นแอปพลิเคชันนะคะ ขอฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ